กลับมาช่วงที่ 2 นะครับของ What's Up España ครับคุณผู้ชมครับก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ What's Up España นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้ครับทางช่อง TOT Sport 1 นะครับในกล่อง TOT IPTV ช่อง TOT Sport 1 หรือว่าช่อง 127 จันทร์ถึงศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับก็ถือว่ารายการของเราตอนนี้เนี่ยเราเพิ่มความยาวแล้วเนี่ยเป็น 1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับซึ่งเราก็มีการสลับเบรกให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับในเบรกที่ 2 ครับผมเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงทิ้งท้ายเบรกที่แล้วนะครับว่าเราจะมีไฮไลท์ของการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 20 มาฝากคุณผู้ชมนะครับซึ่งในช่วงเบรกที่ 2 นี้ครับผมคัดมา 2 คู่เด่นจากสัปดาห์ที่ 20 มาให้ได้ชมกันก่อนนะครับคู่แรกไปที่สนามอาโนเอต้าสเตเดียมนะครับไปดูเกมระหว่างเจ้าถิ่นครับเรอัลโซเซดัดพบกับบาร์เซโลนานะครับมีการทำกันถึง 5 ประตูในเกมนี้ครับไปชมไฮไลท์กันเลยครับ
ไปดูคู่แรกครับเกมที่อาโนเอต้านะครับในซานเซบาสเตียน ครับ
So we begin our roundup in Anoeta once it stopped raining.
เรอัลโซเซดัดพบกับ บาร์เซโลนา
Barcelona don't have a great record here in recent seasons.
บาร์เซโลนาผลงานครึ่งซีซั่นแรก
Real
19 นัดเนี่ยพวกเขาชนะถึง
have the
18 ครับแล้ว
back in games, and this is exactly what happened once again as Barcelona
ก็เสมอ 1นะครับไม่แพ้ ใคร เกมนี้แนวรุกก็ยังลงสนามกันครบ
fell to their first league defeat of the season and only the second defeat since Tito Vilanova took over.
ครับทั้งเมส ซี่ อิเนียส ตาเปโดรฟาเบกา สนะครับ
Of course, they lost in the Champions League against Celtic. Barca made a great start yesterday.
เริ่มเกม มาก็มีโอกาสหลุดเดียวก่อนเลยครับสำหรับเลโอเนลเมสซี่แต่ว่าลูกนี้ซัดด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับ <laughs> เจ้าตัวนี่ถึงกับ
Leo Messi, and just past the post there. 5 minutes.
ออกอาการเสียดายเลยครับเลโอเนลเมสซี่ครับลูกนี้พลาด
Had been some concern in Camp Nou about whether there would be any comeback.
จังหวะ เปิดมาให้ของ อันเดสอิเนียสตาครับแล้วก็ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ
His announcement this week that he's not going to extend his contract when it finishes at the end of next season.
จังหวะออกบอลไม่ดี ของ
Well, it was the opposing goalkeeper, Bravo, there, who kicked straight out to Andres Iniesta.
คลาเดลบรา โวครับ สุดท้ายก็เป็นเลโอเนลเมสซี่ครับที่สามารถแก้ตัว
Iniesta plays the pass to Messi,
ได้นะครับ ยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับในจังหวะนี้
to the Argentine,
เล่นได้เพียงแค่6
and
นาทีครับ
Messi making absolutely no mistake. And with that goal, he equalled a record set by Ronaldo
อิเนียส ตาไหลเข้า มาแล้วฟาเบกาสเนี่ยข้ามหลอกนะครับปล่อยบอลต่อให้กับเมสซี่
in the 96-97 season of having scored in 10 consecutive
ครับ เมสซี่เองก็ดึง
match days.
จังหวะหลบ
So the records keep on tumbling for Leo Messi, and it will very much be business as usual for Barcelona.
อิจิโกมาติเน สครับแล้วก็ยิง สวนตัวคลาเดลบราโว เข้าไป โซเซดัดมีโอกาสลุ้นตีเสมอครับแต่ว่าลูกนี้ชา
Real Sociedad did have their chances though.
บีปรีเอ
The first one coming on 11 minutes as Charlie Castro takes a quick free kick.
โต้ครับ ยิงไปเข้า หน้าต่างนะครับ จังหวะฟรี คิกครับชอรี่คาสโตให้มา
Xabi Prieto holds on to it, goes just beyond Messi, and
หลอกนักเตะทาง ฝั่งบาร์เซ
well, in the end the shot goes off the side netting.
โลนานะครับ ฟรีคิกลูกนี้
Carlos Martinez giving the ball away here, straight to Iniesta.
บาร์เซโลนาได้ลุ้นอีกครั้งนึงครับ
Iniesta to Pedro, and Pedro's shot thumbs the post.
แต่ว่า เปโดรครับปั่นไซจังหวะนี้บอลไป ชนเสา
Barca look to extend their lead.
Montanier certainly does have one or two doubts at the back.
เกือบจะ เป็น 2-0 ครับของบาร์เซโลนา
The Ronaldo, though excellent going forward, do tend to suffer in
Well, goal number two did eventually come
ลูกนี้ชาบี้เปิดมาทางขวาครับให้ดานิอาเวสเปิดเข้ากลางแล้วก็เป็นเปโดรครับชาร์จเข้าไปครับระยะเผาขน
Pedro puts the ball into the back of the net.
2-0 แล้วครับสำหรับบาร์เซโลนาครับ
Haven't seen Alves do this too many times this season. It was something he was doing an awful lot last season,
แม่มาถึง ตรงนี้นี่ เหมือนว่าอะไรอะไรจะดูง่ายไปหมดนะครับ
and
สำหรับบาร์ซ่า
delivers the cross, and Pedro buries the chance. Xavi sets it all up with a fantastic pass, and as
ลูกนี้ ก็ทำกัน3 คนครับ ชาบี้ ให้อาเวสแล้วก็เปิดมาตรงกลางเปโดรชาร์จ
again just shows, Pedro is onside. So 2-0 to Barcelona, and surely now no way back for Real Sociedad.
โซเซดัดครับพยายามจะลุ้นตีไข่แตกลูกนี้ยิงเข้าไปครับแต่ ว่า
Two previous seasons, last
ล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ
season before that to get a draw.
ลูกยิงของคาร์ลอสมาติเนสครับไม่ได้ประตู
There, ruled out for offside.
ดูครับ มาล้ำในจังหวะนี้นะ ครับคนที่ยืน
See, correct decision
อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก็ คือคาร์ลอสเวล่า
by the referee. Chori Castro in an offside position.
Castro does have an excellent record against Barcelona and
บาร์เซโลนามีโอกาสอีกครั้งในเมซี่หลุดไปกระดกแต่ว่าบอลไปชนเสาครับ
Another post this time by Messi.
ยังไม่ได้ประตูที่3ครับบาร์เซโลนา
So it could easily have been 3-0 at half time
ลูกเปิดจากกลาง สนามเลยครับของชาบีเอร์นันเดส
instead of 2-0. But
เมซี่เนี่ยไวกว่านะ ครับ
they got a little bit of luck there, Real Sociedad, and they made the most of that in the second half with an excellent display.
ถึงก่อนคลาเนล บราโว
These still images from the first half with
จังหวะนี้โซเซดัดครับมาได้ประตูตีไข่แตกนะครับจากลูกยิงของชอลลี่ คาสโตครับ
another place in Chori Castro. Chori Castro scores
ก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาเนี่ยเพิ่งจะมีโอกาสได้ประตูที่3นะครับแต่ว่าเมซี่ยิงชนเสา
defending from Barcelona, and not for the first time this season, Dani Alves sucked into the centre.
และดู ลูกนี้ครับ คาร์ลอสเวล่า หมุนแล้วเจอชอลลี่คาสโตเติมมา พอดีครับ
He's always
คาสโตเองก็ยิงด้วยเท้าซ้าย
in
เฉียบขาดมากครับ
all he has distance on Puyol there, and he leaves Chori Castro all alone.
จังหวะนี้
Chori Castro takes full advantage to make it 2-1.
โซเซดัด ลุยหนักเลย ครับลูกนี้เปิดมาในกรอบเขตโทษบอลเลยมาเสาไกลได้จริงครับ
Chance here, Xavi Clear takes a cross, drops to Castro once again.
ฉลับแล้ว ก็ไปเข้ามือบิกตอร์บาลเดสครับโอกาสอีก
Well taken. Valdez, let's see how they
ครั้งหนึ่งของชอลลี่คาสโตครับ
respond to him, as you say. Said this week that he wouldn't
บาร์เซโลนา มีโอกาสเช่นกันครับเมสซี่ยิงลูก
be signing a new contract
นี้แต่ว่า
team will be moving on to towards new leagues in Europe,
ปัดไว้ได้ ครับสำหรับบ ราโว
as it doesn't happen, of course, this summer.
เกมนี้ พอโซเซดัดตีไข่แตกได้ก็แลกกันสนุกครับ
Save there from Bravo. That's a messy effort.
จบครึ่งแรกครับบาร์เซโลนาบุกมานำอยู่
So 2-1
ที่ 2-1
half time, and this was a very important moment in the game.
ครึ่ง หลังครับเคลาดปีเก้ มาโดนใบเหลืองใบที่ 2นะครับ
Piqué's already another Out comes another yellow card.
กลายเป็นใบแดง ครับ
Said after the game, there were about 200 fouls in the game,
จังหวะที่ไปทำฟาวล์คาร์ลอสเวล่า
so very harsh for Piqué.
ครึ่งแรกเนี่ยโดนมาแล้ว 1 ใบ
Foul he committed in the game and feels unlucky
เหลืองนะ ครับจังหวะที่ไป
not standing the necessary distance.
ยืนขวางการเล่นฟรีคิกเร็วนะครับของเลอัลโซเซดัดครึ่งหลังก็มาโดนอีกครับจังหวะนี้ กลายเป็น แดงเลยครับเคลาดปีเก้
So with 10 men, they sensed their opportunity
มาเชลาโน่ต้องเปลี่ยนลง สนามมานะครับแทนฟาเบ
to win the game.
กาส
That's exactly what they did. Chori Castro with the shot. It takes a
แล้วลูกนี้โซเซดัดตีเสมอได้
from
สำเร็จครับ 2-2
it just come on goes past Victor Valdés.
ชอลลี่คาสโตครับ
Two catches three Barcelona players
ยิงไปแล้วก็ บอลนำไปฉลับทางด้านของมาเชลาโน่นะครับ
Comes in, Carlos Martinez falls and Chucky Castro's shot
นี่ยิง เท้าขวาเนี่ยไม่ถนัดด้วยครับไปฉลับหน้าแข้งของมัช
just catches Iniesta. It's Mascherano that gets the most on it.
เชลาโน ก็พอบอลเปลี่ยนทางเลยหมด
Alves gets a part of it,
สิทธิ์เลยครับ
but can't prevent it
บิกตอร์บาลเดสครับปัดได้ก็จริงครับแต่ว่าปัด ไม่ออก
going over the line. So they're back on level terms, as they did two seasons ago.
ในช่วงท้ายครับ จังหวะลุยเข้ามาครับคาร์ลอสมาติเนสแล้วเปิดให้อีมานอลอากิเลเช่ชาร์จเข้าไปครับ
Gets the post. Carlos Martinez with the cross. It's over the line by Agirretxe.
นี่เป็นประตูขึ้นนำ3-2 ครับ
3-2.
It's
ในช่วงทด เวลาบาดเจ็บ
not at all habitual in Carles Puyol to duck out the way of a cross coming in, but that's precisely what he does here.
ลูกนี้แนวคือ ผิดพลาดกันเองนะครับการประกบตัวครับปล่อยให้คาร์ลอสมาติเนสครับได้มีโอกาสเปิดให้อากิเลเช่
Martinez. Well finished.
ถือว่าเป็น super sub เลย
Victor
นะครับ
certainly do nothing about it.
เป็นตัวสำรองครับที่ลงมาครับอีมานอลกิเล
So for the first time this season in the league, Football Club Barcelona
เช่แล้วก็จบ 90 นาทีครับ บาร์เซโลนาแพ้เป็น นัดแรก
come away with nothing
ในซีซั่นนี้ครับพ่ายให้กับ
from Anoeta.
เรอัลโซเซดัดครับ 2-3
Castro the hero, Real Sociedad 3, Football Club Barcelona 2.
นั่นก็คือไฮไลท์คู่แรกนะครับคุณผู้ชมมีการทำกันถึง 5 ประตูนะครับผมมองว่าจุดเปลี่ยนของเกมนี้ครับมีอยู่ 2 จุดก็คือหลังจากที่บาร์ซ่านำ 2-0 นะครับและโดนไล่มาเป็น 1-2 เนี่ยพวกเขามีโอกาสที่จะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ 3-1 ถ้าลูกยิงของเมสซี่ชนเสาแล้วพลิกเหลี่ยมในเข้าประตูไปครับรับรองว่า จะทำให้เจ้าถิ่นนะครับก็คือโซเซดัดนี้กลับมาลำบากส่วนจุดเปลี่ยนที่ 2 ก็คือใบเหลืองที่ 2 ของเคลาดปีเก้ครับในเกมนี้มีผลอย่างยิ่งเลยนะครับทำให้เกมรับของบาร์ซ่าเนี่ยไม่แน่นเท่าเดิมครับและเมื่อน้ำน้อยนะครับสุดท้ายก็เลยแพ้ไฟครับตัวผู้เล่น 10 คนต้านไม่อยู่นะครับมาโดนทีเด็ดของคาร์ลอสเวล่ามาโดนทีเด็ดในการแก้เกมของทางโซเซดัดนะครับพลิกกลับมาชนะบาร์เซโลนาได้สำเร็จ 3-2 เป็นความพ่ายแพ้นัดแรกของบาร์เซโลนาในลาลิก้าฤดูกาลนี้ด้วยนะครับนี่ก็คือสปิริตเลือดนักสู้ของทางโซเซดัดนะครับผมมีข้อมูลเสริมนิดนึงก็คือโซเซดัดเป็นแชมป์ลีกหนสุดท้ายของสเปนนะครับคุณผู้ชมครับ2ฤดูกาลซ้อนๆปี 1981 และปี 1982 นะครับหลายคนยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่านี่ก็คือสถิติแล้วก็เป็นความยิ่งใหญ่ของโซเซดัดในอดีตนะครับคู่ต่อไปครับเป็นเกมที่สนามบีเซนเต้กันเดรอนนะครับไปดูผลงานของลูกทีมของเดียโก้ซิเมโอเน่กันครับในการเปิดบ้านพบกับค้างคาวน้อยนะครับเลบันเต้ไปชมเกมนี้กันเลยครับ
คู่ต่อไปที่บิเซนเต้การเดรอนนะครับ รองจ่าฝูงครับ
Well, next we're off to the Vicente Calderon.
แอตเลติโกมาดริดเจอกับทีมค้างคาวน้อยครับเลบานเต้
Superb atmosphere for the club that's second in the league and really enjoying the season.
จังหวะ นี้เจ้าถิ่นมีโอกาสก่อนเลยครับ
Certainly the first half of the season, impeccable. 10 wins out of 10 in the Calderon. Could they make it 11
ฟานกาวจริงครับแต่ว่าไปติดทางดาบิดนาบาโร
Visitors Levante. Radamel Falcao missing that one. Diego Costa rested from the start, which gave Adrian Lopez a chance in the starting 11.
ลูกจ่าย ให้ของอาเดรียนโล เปสนะครับ
And the always excellent Koke, the powerhouse in midfield.
ทีมเยือนเองก็ พอจะ มีโอกาสบ้างครับ
Levante, well, they've got those weapons as well.
ได้ลองยิงจังหวะนี้ครับ
From Ruben,
รูเบนครับแต่ ว่าบอลไป
youngster who's fought his way into the gym team.
ตรง ตัวทิโบคูตัว
And Just after the half hour, this is the
จังหวะของทีมเจ้าถิ่นครับ
first goal, Thiago. This ball in,
มาคินโยกับแบ็ กดาวรุ่งเติมมาแล้วก็เป็น
Manquillo gets the better the defender,
อาเดรียนโลเปส ครับ
and on the far post, Adrian.
ยิงเข้าไปครับ
So two of the less regular starters
เป็นประตู 1-0 มาคินโยเกมนี้ลงแทนควรฟ
combining for Atletico's goal.
ลานนะครับ กองหลังที
Brilliant run from Manquillo.
่ เกมนี้บาด เจ็บโอ้โหแล้วเติมมาลูกนี้นี่สวยเลยครับ
Just gets tucked inside Lopez, and there's nothing Navarro can do
นาบาโร่ พยายามจะเตะ
to clear it off the line.
สกัดออกมาครับแต่ว่าแคะไม่
Adrian sticks it in.
ออกครับ
That's a very difficult finish indeed.
สุดท้าย บอลกลายเป็นว่ากระเด้งโดนตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ
It went wide. And happy smiling faces in the Calderon. Images now from the second half.
ในช่วงครึ่งหลังครับโอกาส
And here's the moment that made the Calderon
แต่ว่าลูกนี้โอ้โหลาดาเมฟานกาว
go
หลุดเดียว แต่ว่าไปหยุดเล่นนะครับ
very, very cold and very, very sweaty-handed as Falcao pulls up.
เนื่องจากว่ามีปัญหาบาดเจ็บครับ
You can tell that he's
เจ้าตัวเนี่ยส่งสัญญาณบอกเล่นต่อ ไม่ไหวครับ
picked up some kind of muscle tear. He clutches the back of his right thigh.
จังหวะ เปิด ยาวนี่ได้หลุดเดี่ยว แล้วนะครับเกี่ยวบอลลงแล้วกำลังจะ
The control is superb.
สปีดครับแต่ปรากฏ
He's there, but he doesn't have his usual pace.
ว่า แรงตกครับเพราะว่า
His hand goes down to the back of his thigh,
เจ็บ ต้นขาซ้ายครับเนี่ยครับคือจับไปจุดตรงนั้น
and he decides he can't take any further part
ก็ทำให้ทีมเจ้าถิ่นครับต้อง เปลี่ยนตัวนะครับส่งดิโก้
and will be out for about 3 weeks.
คอสตาลงมาแทน
That's the initial
นะครับล่าสุดเจ้าตัว ก็ต้องพักประมาณ 3-4 สัปดาห์ครับราดาเมฟานกาว
medical report. Replaced by Guijo. And Costa, always a threat, and he will be involved
จวนี้โกเก้ทำชิ่งกับคอส ตาแล้วก็ปั่นไซเข้าไปครับ
It's been an absolutely superb season from Koke so far.
ไม่มี ฟานกาวแต่ก็ ยังยิงประตูกันได้ครับแอตเลติโกมาดริดครับหนีเป็น 2-0แล้วครับตอนนี้
He's not just 20 years old. Given responsibility in midfield by Simeone. He combines here a lovely 1-2
แม่ลูกนี้ถือว่ายิงสวยงามเลยครับโกเก้
with the Brazilian striker, and Koke, a product of the Atletico Academy with, well, we might see
จังหวะของทางฝั่งเลบานเต้บ้างครับ
again because 2-0 to Atletico.
มิเชลยิงแล้วโอ้โหโอบาฟิมิมาตินส์ครับพยายามจะ
30 minutes left. Fanny Martins had a rather hard time of it
จิ้มบอลเปลี่ยน ทางแต่ว่าโดนแบบถากๆครับลูกนี้
on the end of that one, and
มิเชลเอเลโรครับซัดเข้ามา ก่อน
one back, but he didn't see too much action, Martins.
ฟรีคิกกับปั่นลูกนี้แหมต้องปัดทิ้งไปก่อนครับจังหวะฟรีคิก
Koke
ของโคเก้
certainly bursting with confidence. He very nearly scored in the first half on a corner.
ติดเซฟ กุโซบูนูอาครับ
That's a free kick that Munua has to punch away any which way.
ทีมเจ้าถิ่นครับมีโอกาส
To see Falcao
คริสเตียนโรดิเกสครับ
go on to score again crossbar.
กดด้วยขวา บอลไปชนคานครับยิงจากระยะ
Absolutely.
ประมาณ 16 หลาครับโรดิเกส
Rodriguez there, who had a swinging performance. Good attempt from him, and with Munua well beaten,
โหลูกนี้น่าเข้าจริง ครับใส่มาเต็ม หลังเท้าเลยครับ
that flick off the top of the crossbar. Levante, well,
เลบานเต้ยังสู้และลูกนี้ควรลูได้มีโอกาส
create something.
ยิงครับ
There's one to the side netting
บอลไปเข้าข้างตะข่าย
from Juanlu, who came on with about 10 minutes to go.
ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตก ครับลูกยิง
By that stage, it was clear the 3 points were going to stay in the Calderon.
ของควรลู จบเกมครับเจ้าถิ่นก็ชนะไป
Atletico
2-0 ครับได้จากอาเดโลเปสแล้วก็โคเก้ครับ
2-0 over Levante.
เป็นเกมที่ก็เรียกว่าแอตมาดริดนั้นเหนือกว่านะครับแต่ว่าชัยชนะในเกมนี้ครับไม่รู้ว่าคุ้มค่าหรือเปล่านะครับต้องแลกกับอาการบาดเจ็บของลาดาเมลฟาลเกานะครับซึ่งในข่าวก็อย่างที่เราทราบกันครับต้องพักไปถึงประมาณ 3 สัปดาห์ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมเพราะอาการกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังกระตุกขึ้นมาในจังหวะที่เขาพยายามจะสปีดเข้าไปในเขตโทษเพื่อจะไปทำประตูนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนักเตะคนอื่นๆครับก็ช่วยกันทำประตูให้กับทีมตราหมีเก็บ 3 คะแนนนะครับประตูแรกอาเดรียนโลเปสทำให้กับแอตมาดริดขึ้นนำไปก่อนจากการเปิดของแบ็กดาวรุ่งนะครับมาควินโยส่วนประตูชัยนั้นเป็นลูกยิงที่สุดสวยทีเดียวครับของโกเก้นะครับนั่นก็คือ ชัยชนะนะครับของทางแอตมาดริดเหนือเลบันเต้นะครับและตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ยังรั้งอยู่ในอันดับที่ 2 ในตารางคะแนนด้วยครับก็ต้องขอขอบคุณภาพนะครับไฮไลท์จากทาง RS ด้วยครับที่สนับสนุนข้อมูลดีๆให้กับทาง What's Up España นะครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับแล้วกลับมาในช่วงที่ 3 ของรายการ What's Up España นะครับผมยังมีไฮไลท์อีก 2 คู่ที่น่าสนใจครับจากสัปดาห์ที่ 20 มาฝากกันนะครับเดี๋ยวกลับมาชมรายการกันต่อครับ